ชื่อนายทองอยู่อุสาพรหมครับ
นายทองอยู่
อุสาพรหม
อุสาพรหมปัจจุบันนี้
เป็นข้าราชการบำนาญครับ
เป็นอายุเท่าไหร่แล้วครับโทษนะครับผม
อายุ74ครับ
โอ้ยดูหน้าตาไม่น่าเชื่อนะครับผม
อาจจะหนุ่มอยู่ใช่ไหมครับ
นึกว่า65ครับผม <laughs> ครับ
คืออย่างนี้นะครับ ที่ดิน ทำเขาเรียกว่าทำเลเลี้ยงสัตว์แต่ก่อนมันมี10,000 ไร่
ครับ
ครับทีนี้ มันออกนสสาม ไม่รู้กี่สมัยแล้วครับมันคงเหลืออยู่ 4,000 ไร่
เหลืออยู่ประมาณ 4,000 ไร่
ทีนี้ผมคุยกับที่ดินอำเภอชื่อนายทวี
ครับ
เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนี่ แกเปิด หนังสือของสำนักนายกรัฐมนตรี บอกว่า ที่ดิน เสื่อมโทรมที่ดินของ ทำเลเลี้ยงสัตว์นี่นะ ที่มีราษฎรเข้าไปบุกรุก สร้างบ้านที่อยู่อาศัย นะทำประโยชน์แล้วนั้น สำนักนายกรัฐมนตรีประกาศเลยในหนังสือขนาดนี้นะฮะ
ครับ
บอกว่า ฉะนั้นจึงให้สปก.หรือสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
ครับ
เป็นผู้ดูแล นะฮะถ้าออกเอกสารสิทธิ์ โฉนดนสสามไปแล้วก็แล้วไป นะครับ
ให้ไปแล้วก็แล้วไปแต่ว่าที่เหลือแต่เหลือนี่ออกไม่ได้
ครับเดี๋ยวนี้ ถ้า สำนักงานที่ดินอำเภอหรือสำนักงานที่ดินจังหวัดหรือกรมที่ดิน
ครับ
จะออกนสสามจะต้องไปปรึกษากับสปก.ก่อน ตาม หนังสือที่
ของสำนักนายกที่ว่านี้นะครับ
สำนักนายกเขา นะครับ
ครับแล้วก็ตกลงเขาปรึกษาแล้วยังทีนี้ครับ
ดังนั้น ทีนี้มีราษฎรบางคนอยู่ในพื้นที่นี้ไปหลอกกัน ไปหลอกบอกว่าเดี๋ยวก็ได้นสสามเดี๋ยวก็ได้โฉนด
ครับ
นะครับ ฉะนั้นสปก.ไอ้ที่ดินอำเภอเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะออกเพราะว่าตามมตินั้นนะ
ครับจะต้องปรึกษากับสปก.ก่อน
ครับเพราะว่าสำนักนายกเขาประกาศแล้ว มอบให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินเป็นผู้ดูแล
ครับ
นะครับ
ทีนี้ปัญหาของคุณพ่อคือทำไงทีนี้ครับปัญหาของคุณพ่อที่จะเสนอคือ
มันก็ต้อง ยกเลิกมาจากสำนักนายก
อยากให้ไปแก้ไขคำสั่งของนายกซะให้ยกเลิกคำสั่งดังกล่าวนี้ว่าจะต้องปรึกษากันระหว่างสปก.
จากรัฐบาล ครับ มอบให้สำนักงานที่ดินหรือว่ากรมที่ดินเป็นผู้ดูแล
โอ้ เป็นเรื่องเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้แต่ว่ามาต่อยอดนะครับผมมาต่อยอดเนาะอยากให้มีการแก้ไขกฎหมายตรงนี้เพื่อที่จะให้ทำให้ที่ดินสามารถออกโฉนดได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับเป็นปัญหาต่อเนื่องกันนะครับ